สบายดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องสิทธิ์ สาละวันเนาะ เฮาสิมาเก็บผักกูดแหม เดี๋ยวถ้าฮอดพุ่นเดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่งเนาะทุกคน ว่าผักกูดอยู่ไทยเขาเอิ้นจักเอิ้นผักอิหยังแหม บ่รู้คือกันแหม แต่ว่าอยู่พีเขาเอิ้นผักกูดแหม ไปกับร้านเพียบเลย ห้าหกคนพู้น เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง นี่เนาะทางที่เฮาย่างไปเบิ่งพู้นร้าน <laughs> ใช่แล้ววายหันมาเบิ่งหา นี่ <laughs> โอ้โหมีแต่คนงามๆอยู่ได้นี่ ทางย่างลงเนาะ มีแต่ป่า เดี๋ยวถ้าหอดผักกูดเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอยู่ห้วยเนาะ อันนี้ย่างลงห้วยเด้นี่ อันนี้เป็นท่ออ่างที่เขาดูดน้ำใส่สวนมาก่อน แต่เดี๋ยวนี้ดูดบ่ได้ได้ไหม ลงไปออดห้วยเลยนะทุกคน เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่ง อันนี้ท่อน้ำนะ ท่อที่เขาจะดูดใส่ทรงใส่สวนตอน แต่เดี๋ยวนี้มันดูดบ่ได้แล้วมันเพ่เบิดนะ
เก็บบ่เป็นกินได้
เก็บอีกยังนะอ้ายทางเบิดเลย
นี่อ่างเด้เขื่อน โอ้น้ำยังขึ้นแนวนั้นเนาะ
อยู่ทึ่งไปแล้ว ไปลงมาเลย
โอ้ยน้ำขึ้นนิดหน่อยเดี๋ยวอ่ะ
ชวนน้ำแบ ตีหัว
โอ้เล็กอยู่นี่เขาเจ้าก็งัดเอาหมดเลยเนาะ ตอนน้ำบ่าวอยู่ยังลายเลยเล็กอยู่นี่
มีแต่เขาบ่งัดเอาทอก
อันนี้เมื่อก่อนนี่เป็นเขื่อนนะอยู่นี่ เขา กันเมื่อก่อนผู้น้ำเต็มเลยแหละ ผู้แกะ
โอ้อันนี้ผักหนอกแม่นบ่
บ่แม่น
นี่ผักกินได้นี่
เด้ทุกคนผักกูดเนาะ เนี่ย อันเนี้ยแหละผักกูดหลายเลยแหละ เนี่ยทุกคน ห้องไอ้พ้นตก อันนี้เป็นอ่างเขื่อนเมื่อก่อนเนี่ย ตันน้ำเต็มเลยแหละ ตกไปพังหลุมเลยแหละ
อยู่เทิงงามบ่
บอกว่าอยู่เทิงมีบ่พักอันนี้ ผักขาดนะ ที่เนี่ย ซาจะเก็บนะ ใส่ไว้เก็บเบิ้งเนี่ยต้นผักกูดเนาะสิเป็นจังซี่ยิ้มใส่กล่องนะเบิ้ง <laughs> เดี๋ยวเปะเนี่ยเดี๋ยวผักอันนี้นี่ที่ว่าผักขาดเนี่ยนี่นี่นี่ตัวดอกเหลืองเนี่ยเนี่ยเนี่ยดอกอะไรนี่โอ้ผักกูดโคตรงามเลยนะทุกคนเขียวอยู่
พูดไป
เนี่ย
เดี๋ยวขาดไปเลยดอกเอาเลยบ่
อืมเอาเลยลูกใส่คนว่าผักนี่มีตัวใหญ่ๆไหม
ผักเนี้ย
ผักกูดนะโอ้นี่ไง
กินได้
ได้หรอบ่ปะได้ไปมาแข่งเอาบ่บ่เอาเนาะมาแข่งเจ้าบ่ฮัลโหลไปไป <laughs> ผู้เจ้าอยู่เทิงผู้ใส่มีพักยังผักลืมผัวไหน <laughs> นี่บ่ใส่ผักยังผักลืมเมียลืมผัวโอ้ทางไผนี่สิมาแล่นลงก็กระทึดเนาะ
เด็กหน่อย
กูดร้ายเลยแหละผู้เนี่ยมวนคักแท้มาบีเบิ้ง
บนนะเราไอ้กองไปไปทางไหนพูดนี่พักอะไรสิเอาบ่เก็บ
เอาบ่เปะ
ให้
อันนี้ฮะ
ผักกระดูกเขียด
เนี่ยผักอะไรเนี่ย
อืมข้อยสาวกินบ่เป็น
เอาก็ต้มกินคือกันนั่นแหละ
โอ้บ่เอาหรอก
โอ้ป่าเนาะ
เบิ่งปลาเออปลาตัวบักใหญ่
เออปลาคือ
ป่าแม่น
เห็นบ่
หลายจังนะ
อันนี้เบิ่งสิสิสิอ้วนมันก่อน
ไล่มันเบิ่งฮะ
อ้าว
มาสอนเนาะคือสิได้บ่
ได้
เออ
น้ำเล็กน้อยเดี๋ยวมันอยู่ตีนี่นี่พักเรื่องนี้บนอาจารย์เลย
แม่น แม่น
เมียนเมียน
โอ้มีแต่ลานนั่นเนี่ยสี่ห้าหกคนเนี่ยเสื้อแดงๆเลียนกันขลาดเสื้อสีเหลืองผู้
ที่ข้ามให้กันเสร็จ
ลมเด้ออืมไว้พี่มันงามเนาะแถวนี้เคี้ยวผักเนาะ
มันอยู่ห่ม
แม่นบ่อยู่ห่มบ่
มันเย็นกูดเบื่อก็ยานะ
อืม
บ่แม่นคนกินเนาะ
ปลากูดเบื่อกระแสละสาวกินเด้อบ่บัด
นี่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  อีเทิง โอ้ย เอาจับไป บ่คนกินค้อนก่อน
ใช่
มัน
เหม็นยังเหม็นขี้
บ่มิ้นไม่เน่า
มันอบให้สิ
มันอบพี่
ฮะขึ้นทางมา
ไหน
ออกไป
บ้าหันค่ะ
อืม
เดี๋ยว
เห็นบ่อุดลายเลย
นี่
ใช่ โอ้สมเด็จยาว
อีไว้สิได้พัวเฒ่าแล้ว
เออ
คือบอกเว้ย
บ่เป็นหยังผัวเฒ่าเงินได้หลายเนาะ
ได้ยาน
อืม
คือบอกเว้ยมันเด็ดมึงยาได้มันมาเออได้เมียเฒ่ายานะ
อืม อืม
อันแหละวันอันเด็ดก็เที่ยงเป็นเงินเลยเนี่ย
เออ
อันที่ไหน มันออกอ่ะใจอันเด็ด
โอ้ เอาสอนเนาะ
เห็นไหม
พี่ผู้ มีแต่ย้อนบางไงบางไงผู้น้ำร้านนี่ครับ
บ้าเขาเอากิน
ใช่เบิ่งถือเบิ่งล่ะถือให้เบิ่ง อืมสาวน้อยนี่ งามอีดีเนาะ
เอาไป เอาบ่เติงเบิ้งเดี๋ยวให้
เฮ้ยบ่มี
ธรรมชาติอยู่บ้านนะ พูด โอ้ เบิ่งลานเก็บอยู่หญ้าอยู่หญ้าเนาะ เต็มผู้ใดก็เต็มคนละกำคนละกำอยู่
อุ้ยแม่งยังตอมหู
ผู้หมอนั่นเป็นผ่านนะผ่านนำทางนะฮะผู้ย่างไปข้างหน้านะ
โอ้บ่นี่
อืม
เอ๊ะ งามเนาะคุณมากตอนนั้น
ห้องน้ำกันนี่ไหนเนี่ย โอ้แค่นี้ ตะกาเลยไหมทุกคน เพียบ
งาม
นี่จะงงามเขียวเนี่ย
กินเบิดบ่เอามือ
เบิร์ดพวกกระดำเด้
โอ้ยทงหน่อยโพบ่จักลงทง
อ่าเพื่อนว่าประกูดหัวกินเนาะ เพียบเลย
นี่เต็มเลย
ใส่อีก
ปาดแม่นบ่นี่
แม่นนี่ก็แม่นมันงามไง อือ
คือกันเบิด
มันคือหน่อยจ้ะ โอ้ยคือได้ นี่จะเบิ่ง
แม่นแม่นอ่ะ มันก็แม่น
แม่นเบิด
เออ มันงามเนาะ
หน่อย
มา โอ้โห เพื่อมืออื่นเมื่อสิบ่เบื่อ
ฉันไม่อยากเปียกน้ำ
ใส่ตู้เย็นไง
ไม่ใช่หรอก
น้ำ เย็นคักเลยนี่
เรียนเรียน
อืม
จากจริงจัง
เย็น
พ่อใหญ่
ไปย่างไปเลยหลักย่างไปไปพูดเลย
นี่เด้จ้ะ
เออ
มาเก็บผัก
พ่อ
นี่แหละ
ยิ้มใช่หรอปะ
ยิ้มใช่หรอ
ยิ้มใส่กล้องน้ำมาหรอปะ
ฮะ
ยิ้มใช่หรอปะ
เออยิ้มใส่แล้วโซเอ็กแล้ว
โลเอกแหละ ขามกัวขึ้นไปฝุ่นเนาะ
ใช่ปะค่ะน้องไปเลยไป ค่ะเก็บเอามือแม่
เฮ้ย
สมาสั้นชีวิตด่วน โอ้
บ่เมื่อยบ่หรอวะ
แม่มาเช้าคุณเบิ้ง
อุ้ย ก็อยาก
ขี้แตก เฮ้ยพ่อพูดบ่พ่อ แม่นบ่
พ่อใหญ่ โอ้
ฮะ สิเมื่อหรอบ่
เอาหาเก็บอีก
โอเคโอเค
พ่อหรือบ่พ่อ
ยัง
อย่าเผาพ่อนะ
อย่าพอพ่อนะ
มองมันเขาบ่หลักบอกเขาให้กลับมาทางเก่าบ่
บ่แล้ว
เดี๋ยวเก็บผักกูดก่อน โอเคโอเค
กินจริงๆมือจับบ่ น่าจะพอ
ต้องสิบ่หา มันเช้าเมื่อสิก้อยบ่อ้าวคนหาสิ
อีกวัน
บ่บ่ตื้อนี่นะนะพอดีถุงขาดนะ
ต้องสิบ่ขาดบ่เลย
แต่เขามักระเบา มาเทียบนะ
ความงามไหม นู่
ว้าวมันพักคุณเหรอมักไง
อืม
เก็บได้เนาะ นี่เขาที่เขาได้ที่เก็บ
<laughs> โอ้ไอ้น้ำ มาเลาะตามห้วยไหม ห้วยส้นเด้อบาดนี้เด้อ
นั้นเราก็ได้ทีเลยเวลานั่ง
ไป แน่นอน ขี่ขี้เสื้อวะ ขี่ขี่เครื่องไหม ไป ไปแล้วไหม
ไปไป มากูไปก่อนหมื่นมากูไปก่อน
ปิ้ว เอาเอา เฮ้ย ขี่ไปนู่น เอาเบิ่งเว้ย
เบิ้งไฟนี่ขั้นเมื่อตกมัน
ขี่เบิ่งฮะ ผู้ใดมาขี่นี่มาลินนี่
ผู้ควายนี่แป้งเมื่อ
อือ
เก็บเบิ้งว่า
นั่น
วันมาวันส่งมาวัน กูไปก่อนเด้อเว้ยบัดนี้
ขี่ไปนู่น
แต่บุกล้าเว้ย
โอ้ นี่ทุกคนเป็นเครือไหม เครือจองไปอยู่เทิงนู่น เขาจะตัดแล้วเขาเจ้าก็ขี่ไง เอาดึงส่งกันเลย ขี่
ไปเลยขี่พังนี่บังไปเลย
เอ้า
เห็นขึ้นอยู่วะ ทิ้งไว้พี่เด้อไว้ทิ้งยักษ์พวกนี่ ไม่ระวังแพ้เด้อ
ไป
ไปเลยไหม เออไป สอง ย่านเว้ย
บ่ย่านดอก
จับดีดิ
เออ เอ้ยเอ้ยอ้าวไปจะได้อ่ะ เจ็บบ่ฮะ
หัวกูเปื้อนบ่เปื้อนวัดเปื้อน อยู่ดิ มาวัด หัวกูเปื้อน มึงมึงอย่าจะไปสิ
เจ็บบ่ฮะ
หัวกู
มัวไปกินเนี่ย เอาเบิ่งเว้ยเฮ็ด
อีไว้อีไว้
พูด
แต่ว่าเต้นอยู่แล้ว
พูด
ใช่ จะน้อยมาให้กู จะน้อยมาให้กูแล้วมาเลย มาเลย มันบู มาเดี๋ยวกูจะไปนี่นะมา มาเลยวันกูจะไป กูจะไปขี้เบือง
เอาขี่มา
ไปรถหน้าวันจะไปขี้เบืองนั่น โอ๊ยมากูบ่อยากนะกูเดียว
อืม
โอ๊ยมานี่วัน
เอา
มา มากูก่อนกูก่อน มากับกูเด้อ
โอเคทุกคนขอจบคลิปลงสำนี้เนาะ
ไปสิบายบายน้ำบายบาย
บ๊ายบายไปบ๊ายบายเลยเบิ้ง
เดือนน้อย
บ๊ายบายเบิ้ง
ยินบ่